สวัสดีครับ ผมเอกจากช่อง YouTube eaksamwa วันนี้ผมจะแนะนำวิธีการติดตั้ง Network Printer ยี่ห้อ FujiXerox รุ่น DocuCentre หก C สองสองเจ็ดหนึ่ง ว่าไปแล้วเนี่ยตัว DocuCentre มันก็คือเครื่องถ่ายเอกสารดีๆ นี่เอง เพียงแต่ว่าเราสามารถนำมา setup เป็น Network Printer หรือว่า setup เป็น Network Scanner ได้ด้วย สำหรับในคลิปนี้ผมจะพูดถึงเฉพาะการติดตั้งเป็นปรินเตอร์นะครับ ซึ่งแบ่งการติดตั้งออกเป็น สอง แบบ ก็คือการติดตั้งโดยการให้ Windows เนี่ยมันวิ่งหาไดรเวอร์เองอัตโนมัติ กับวิธีการติดตั้งโดยที่เราไปดาวน์โหลดไดรเวอร์จากเว็บไซต์ของ Fuji Xerox แล้วก็มา setup มาเริ่มที่วิธีที่ หนึ่ง กันก่อนนะครับ ให้เราคลิกที่ Start Menu เสร็จแล้วก็คลิกที่รูปเฟืองหรือว่าคำว่า Setting ตามด้วยคำว่า Device เสร็จแล้วคลิกที่คำว่า Printer and Scanner ตอนนี้ในระบบยังไม่มีตัว Fuji Xerox รุ่นนี้อยู่นะครับ มีแต่ตัวซอฟต์แวร์ที่มันทำหน้าที่คล้ายๆ Printer คลิกที่คำว่า Add a Printer or Scanner เสร็จแล้วรอสักครู่ให้ Windows มันค้นหา Printer เอง เมื่อเจอแล้วนะครับ ให้เราเอาเมาส์ไปแตะที่ DocuCentre หก C สองสองเจ็ดหนึ่ง เสร็จแล้วคลิกที่คำว่า Add Device หลังจากนั้นก็รออีกสักครู่ เมื่อมันขึ้น Ready แบบนี้นะครับ ก็แสดงว่า Windows ทำการติดตั้ง Driver Printer DocuCentre หก C สองสองเจ็ดหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาเมาส์ไปแตะ แล้วก็เลือกดู Printer Property หรือว่า Printing Preference ดูเมนูต่างๆ แล้วก็ดูการตั้งค่าต่างๆ ได้เลยนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือการดาวน์โหลดไดรเวอร์จากเว็บไซต์ของ Fuji Xerox มา setup นะครับ ก็เข้า Google ค้นหาคำว่า C สองสองเจ็ดหนึ่ง Driver แล้วก็คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Fujifilm นะครับ ก็เลือก Operating System ที่เราใช้งานอยู่ Windows เจ็ด Windows แปด Windows สิบ อะไรก็แล้วแต่นะครับ สำหรับเครื่องนี้ใช้ Windows สิบ ก็เป็นค่า default แล้วนะครับ ก็เลือกตัว หกสิบสี่ บิต Windows Printer Driver หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยก็ดับเบิลคลิกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ โปรแกรมจะทำการแตกไฟล์แล้วก็เริ่มต้นการ setup ให้เราอัตโนมัติ ตรงนี้ก็เลือก Start Installation ได้เลย คลิกยอมรับ เสร็จแล้วคลิก Next เลือกรูปแบบการเชื่อมต่อของปรินเตอร์ ในที่นี้เราเชื่อมต่อผ่านระบบเน็ตเวิร์ก ก็เลือก Wireless or Ethernet Connection เสร็จแล้วคลิก Next ตัวไดรเวอร์กำลังค้นหาตัวปรินเตอร์นะครับ มันจะเจอ สอง ตัวแบบนี้นะครับ ก็คือให้เราเลือกเอานะครับว่าเราจะเลือกติดตั้งโดยใช้ ไอ พี วี สี่ หรือ ไอ พี วี หก แนะนำให้เลือกเป็น ไอ พี วี สี่ เสร็จแล้วก็คลิก Next ตรงนี้ก็จะเลือกเป็น Default Printer ก็ได้ไม่เลือกก็ได้แล้วแต่เรานะครับ เสร็จแล้วก็คลิก Install คลิก Finish หลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่เมนู Setting แล้วก็เลือก Printer and Scanner เสร็จแล้วก็เลือกตัว Driver ของ DocuCentre ที่เราเพิ่งจะติดตั้งมาเมื่อสักครู่ ดู Property ดู Printing Preference แล้วก็ดูเมนูการตั้งค่าต่างๆนะครับ จะว่าไปแล้วเนี่ยสำหรับรุ่นนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งโดยใช้ตัว Windows ค้นหาเองอัตโนมัติ หรือใช้การดาวน์โหลดไดรเวอร์มา setup เนี่ยเมนูมันก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์พอๆกันนะครับ เพียงแต่ว่าสัญลักษณ์ต่างๆ แตกกันเพียงเล็กน้อยนะครับสำหรับปรินเตอร์บางรุ่นเนี่ยมันจะแตกต่างมากเลยนะครับ ระหว่างการดาวน์โหลดไดรเวอร์มา setup กับการ setup โดยการให้ Windows ค้นหาเองอัตโนมัติ เพราะว่าถ้าเราใช้ Windows ค้นหาเองอัตโนมัติเนี่ยไดรเวอร์มันจะไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่สามารถที่จะตั้งค่าต่างๆ ได้อย่างสมบูรณ์ อันนี้ก็เป็นการทำให้ดูนะครับสำหรับวิธีการติดตั้ง Network Printer ยี่ห้อ FujiXerox รุ่น DocuCentre หก C สองสองเจ็ดหนึ่ง ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชม ขอบคุณสำหรับการกดติดตามช่อง YouTube eaksamwa ด้วยนะครับ สวัสดีครับ